ประเด็นต่างๆมากมายของวัยรุ่นที่ได้ถูกถ่ายทอดไปเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ
It happened in the summer of 1959.
ความรัก
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม
และความสัมพันธ์ต่างๆ
แม่งมาได้จังหวะพอดีเลย กูมาตีนเลยเนี่ย
แต่ก็ยังมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งที่วัยรุ่นทุกคนต้องประสบพบเจอ นั่นก็คือการสอบที่จะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่สำคัญของชีวิตของวัยรุ่น ในช่วงเวลาที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายในความทรงจำ และในวันนี้ทางรายการทีนช็อตจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่ว่าด้วยการสอบด้วยกัน3เรื่อง นั่นก็คือ เรื่องที่1 Final Score เป็นภาพยนตร์แนวสารคดีเกี่ยวกับเรื่องราวการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเด็กนักเรียนชั้นม.6 จำนวน 4 คนในช่วงปีการศึกษา 2548 ซึ่งเป็นปีแรกที่ใช้การสอบ Admission แทนการสอบ Entrance เรื่องที่ 2 Perfect Score ว่าด้วยเรื่องของนักเรียนมัธยมปลาย 6 คนที่ได้ตัดสินใจที่จะบุกเข้าไปในศูนย์สอบพิตตันเพื่อที่พวกเขาจะได้ขโมยคำตอบของการทดสอบเสร็จที่จะเข้ามาถึงเพื่อที่ให้ทุกคนจะได้คะแนนสมบูรณ์แบบ
Never been so proud, son.
143, that's what I scored.
It can define your status.
เรื่องที่ 3 Bitter Day ภาพยนตร์เล่าย้อนในปี 2011 ช่วงการสอบเกาขับซึ่งเป็นการทดสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยที่มีนักเรียนราวกับ10 ล้านคนเข้ามาแข่งขันเชียนเหนียนก็เป็นเด็กสาวมัธยมปลายอีกคนที่เตรียมตัวสำหรับการสอบอย่างหนักในตอนนั้นเองเพื่อนสนิทคนเดียวของเธอก็ได้ฆ่าตัวตายเพราะถูกบูลลี่อย่างหนักในโรงเรียน หลังจากนั้นเชียนเหนียนก็กลับตกเป็นเป้าหมายในการกลั่นแกล้งของทุกคนแทน นี่คือสิ่งที่ถูกตั้งคำถามและนำมาสร้างเป็นหนัง จากตัวอย่างหนังที่ยกมากับประเด็นต่างๆมากมายที่ทำให้หนังวัยรุ่นนี้กลายเป็นค่านิยมในสังคมโดยหลายคนอาจจะไม่ได้ทันได้สังเกตแต่นี่ถือว่าเป็นผลการสร้างสื่อที่ส่งผลโดยตรงกับการบริโภคของเด็กและเยาวชน